สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกรรณิกาจิมมาเริงนะคะ นักศึกษาสาขาการประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 นะคะ วันนี้ดิฉันก็มีเกร็ดน่ารู้สาระน่ารู้เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้อากาศมาฝากกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็มารู้จักนิยามของโรคภูมิแพ้กันก่อนนะคะ โรคภูมิแพ้เกิดจากปฏิกิริยาของร่างกาย ต่อสารที่ได้รับเข้าไปในร่างกายนะคะ เช่น ไรฝุ่น ขนสัตว์เลี้ยง วัชพืช หรือเชื้อรานะคะต่อไปเราก็มาดูลักษณะของโรคภูมิแพ้นะคะ โรคภูมิแพ้อาจมีอาการได้หลายอย่างนะคะ แม้ว่าอาการจะดูต่างกัน แต่ก็มีกระบวนการเกิดแบบเดียวกันนะคะ ซึ่งมีลักษณะอยู่ 5 ลักษณะด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. จมูกอักเสบเนื่องจากการแพ้หรือโรคแพ้อากาศนะคะ โดยผู้ป่วยจะมีอาการคัดจมูก จาม คันจมูก น้ำมูกไหล อาการดังกล่าวนะคะ อาจเกิดตามฤดูกาลหรืออาจมีอาการตลอดทั้งปีก็ได้นะคะ ลักษณะที่ 2 ก็คือ เยื่อบุตาอักเสบนะคะ เนื่องจากการแพ้ โดยจะมีอาการคันรอบๆตา หนังตาด้านในแดง น้ำตาไหล หนังตาบวมนะคะ ลักษณะที่ 3 ก็คือผื่นแพ้พันธุกรรมนะคะ มีอาการคือผิวหนังบริเวณข้อศอก หัวเข่า และข้อพับต่างๆ มีลักษณะแดง แห้ง และคัน มักพบมากในเด็กเล็กนะคะ ลักษณะที่ 4 ก็คือผื่นลมพิษ ผิวหนังมีลักษณะคัน บวม นูน และหนานะคะ ลักษณะสุดท้ายลักษณะที่ 5 นะคะ ก็คืออาการแพ้แบบเฉียบพลันนะคะ ก็จะมีอาการหน้าแดง เยื่อบุจมูกบวมนะคะ มีผื่นลมพิษ คลื่นไส้อาเจียน ถ้าเป็นมากนะคะ อาจมีความดันต่ำ เป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ ค่ะสำหรับวิธีการป้องกันนะคะ คือการป้องกันต้องอาศัยความร่วมมือทั้งผู้ป่วย และแพทย์ในการติดตามดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ การดูแลตนเองของผู้ป่วยนะคะ และดูแลสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม จะช่วยทำให้อาการของโรคทุเลาลงมาก จนไม่มีอาการเลยนะคะ ผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้อากาศนะคะ สามารถดำรงชีวิตได้ตามปกตินะคะ ถ้าสามารถปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะ ค่ะสำหรับการรักษาในปัจจุบันนะคะ มีด้วยกัน 3 ลักษณะนะคะ ก็คือ 1. การกำจัดและหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ และการดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะคะ 2. การรักษาด้วยการกินยา การใช้ยาพ่นจมูกนะคะ 3. การฉีดวัคซีนเพื่อรักษาโรคภูมิแพ้นะคะ ค่ะสำหรับระยะเวลาในการรักษาไม่สามารถบอกได้ชัดเจนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ป่วยสามารถหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ โรคภูมิแพ้อากาศสามารถรักษาให้หายได้นะคะ แต่ก็มีโอกาสกลับมาเป็นอีกได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้และความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็มีเกร็ดน่ารู้สาระน่ารู้เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้อากาศมาฝากเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แต่อย่างน้อย